วิธีบวงสรวง
อ่าไม่ใช่บวงสรวงหล่อเทียนพรรษาจะไปบวงสรวงอะไร
ดีไหมดีไหมดีไหม
บวงสรวงแม่ตะเคียน
เริ่มไหมเริ่มไหม
บวงสรวงพระไสยศึก
ทำพิธีหล่อเทียนพรรษานะเป็นปฐมฤกษ์เพื่อให้ฤกษ์ให้ชัยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ญาติโยมท่านสาธุชนก็แวะเวียนมาทำพิธีหล่อเทียนพรรษาได้ เก้าต้นเก้าวัดนะหล่อไปเรื่อยๆครอบครัวไหนญาติโยมท่านไหนว่างก็แวะมาคุณโยมไม่ต้องมากันเยอะๆช่วงโควิดมันอันตราย พระสงฆ์ท่านก็จะเป็น องค์ปฐมฤกษ์หล่อพานำพาแล้วพวกเราก็ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันไหนว่างก็พาครอบครัวมาก็มา ตักเทียนหล่อเทียนพรรษาเลยเนี่ย อ่านะ อ้าว วานะโมสามจบก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามพุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
พระรัตนตรัยบูชา
พระรัตนตรัยบูชา
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งใจหล่อขึ้น
ตั้งใจหล่อขึ้น
เพื่อบูชาคุณพระพุทธ
เพื่อบูชาคุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
พระธรรม
คุณพระสงฆ์
พระสงฆ์
พระรัตนตรัยอุดมมงคล
พระรัตนตรัยอุดมมงคล
จงเจริญรุ่งเรือง
จงเจริญรุ่งเรือง
โชติช่วงชัชวาล
โชติช่วงชัชวาล
ประดิษฐาพร
ประดิษฐาพร
แห่งวัดวาอาราม
แห่งวัดวาอาราม
ศาสนสถาน
ศาสนสถาน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
มั่นคง
มั่นคง
ร่มเย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ พยายามโชว์ให้นี่
ยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังธัมมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังปตากินังปตากินังมโนกัมมัง ปณิทิเต
เอาสักสามจบ
ปทากินาปทากินานิกตาวานรปันตเท ปทากิเน
ยัน
โตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัสโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุ ทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
เอา พี่เดียวแต่ตักน้อยทีเดียวเย้าเลยก็ได้เออ เออละนิดละน้อย เออเล็กละน้อย เออมันจะได้บอกนั่นหลาย
ปทากินาปทากินานิกตาวานรปันตเต
เออ เออ
ปทากิเน ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
เลี้ยงกล้องในตีล่ะช่างกล้อง หามุมหาเหลี่ยมนี่
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุ
เออ
ติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิตังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรปันตเต ป
บอย
ทากิเน
สาธุสาธุ เอารอแต่ย่อยรอกันทุกองค์ทุกองค์ก็ฝากญาติโยมนะ ใครที่มีเวลาว่างพาลูกพาหลานมาหล่อเทียนไปเรื่อยๆ ไปจนถึงวันเข้าพรรษานั่นแหละคุณโยม เข้าพรรษาเมื่อไหร่ก็คือ พร้อมเมื่อนั้นแหละ ให้เปิดโอกาสให้พวกเรามา หล่อกันวันละเล็กวันละน้อยครอบครัวใครครอบครัวมัน เออไม่ต้องมาอ่อมาเออกันอยู่เยอะแยะมากมายอันตรายนะ เออหล่อเทียนพรรษายุคโควิดนี่ เออเอาอย่างนี้แหละ พระสงฆ์องค์สามเณรก็เปิดเป็นปฐมฤกษ์ให้วันนี้เป็นวันดีนะ วัน ขึ้นเก้าค่ำใช่ไหมวันนี้เออเนี่ยเป็นวันดีด้วยวันดีวันขึ้นเก้าค่ำวันศุกร์ด้วย เอออยู่ร่มเย็นเป็นสุข อ้าว พระเดียวมาเดี๋ยวเดียวนะมันยังไงเนี่ยมาอึดอัดกับเพื่อนนี่
ให้เขียนว่าไงมาอาจารย์
เออเบื่อพวกพระหนุ่มๆอึดอัดอย่างนี้แหละเบื่อเบื่อ
ใช่เมื่อกี้เขียนว่าไง
ฮะ เชิญสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อเทียนพรรษาเก้าต้นเก้าวัดเออเห็นไหม
โอ้กระบวยน้อยอย่างดี
เออ
เอาทีละน้อยพอแล้ว
ระวังมือมือแตะอะไรนะเออนะ เออ
ถ้าปีเดียวพออยู่ได้ทุกต้น
เออ
นิดนิดนิด
ต้นต้นละนิดละนิดก็ได้เออ
เออนั่นละอย่างละหน่อย
เออ ทำให้เสร็จเลยเพราะพวกนี้เสาร์อาทิตย์โยมเขาเข้าวัดแต่เช้าก็จะได้รอ ตอนนี้ตอนเช้าออกไปบิณฑบาตเขาติดไฟให้เราแค่นั้นแหละ
นี่หอดกระบวยหน่อย
กระบวยน้อย
ร้อนอยู่บนน้อย
หล่อเทียนพรรษาปีแรกครับน่าจะเป็นปีห้าสิบแปด นะ ตอนพวก ไอ้ท็อปมันตัวเล็กๆ
เหยียบโจกเหยียบโจก
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ผู้ใหญ่ปัจจัยหยอดตู้ยังล่ะ ไม่ได้พกมา
ปัจจัยหยอดตู้ไม่ต้องเยอะเลยใช้เอามาใส่สักพันหนึ่ง
ไม่ได้พกมา กระบวยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถ้าทำอย่างนั้นก็ทองคำสักบาทหนึ่งก็พอ
อ่ะ ต่อไปอ้าวมามา มาขวดน้ำถือไว้ให้โอ้ยสองไม้สองมือ
ไม่เป็นไรโอนยัง
น้ำถือไว้ให้
เอา อย่างนั้นเลย จะเต็มเนี่ยนะได้เก้าอัน
โอ้ยที่เบ้าหล่อเทียนนี่ทำดีนะ
เออดีเลยดีดีเดี๋ยววงอื่นไม่ได้ เต็มกันจะได้เก้าอันเลย
ตากหล่อเทียนไม่ได้ตากสดนะ เออสด
มันไม่กัดหรอก
ไปมันไม่ดูด้วย
เออมีโทรศัพท์ถ่ายรูปหน่อยดิ
เออ
ขอ
เย็นเขาถ่ายไว้แล้ว
ขอเลนได้ขอขอขอลายเลนหน่อย ขอขอลายขอลายเลนหน่อย
โอ้ย
ปั่นถอยหลังด้วย ปั่นถอยหลังด้วย อย่างนี้เลยถ้าปั่น
อ้าวเดี๋ยวบอลครับมามามา
โอ้ เอาเยอะจังเลยชัย เออ
ไหนหลวงปู่หลวงตา
ฮะเท่หลายปานนี้ก็ต้องบริจาคเยอะได้นี่คุณผู้ชม เออ
ตังค์ไม่เยอะหรอกครับ
เออ
เอาใกล้ๆก็ได้
วันนี้ทำวัดเย็นของพี่ชัยจุดธูปอย่างได้ใจเลยจุดธูปเก้าดอกอู้ สุดยอดเลย
ผู้ใดนั่ง ผู้ใดนั่งอยู่ใกล้หายใจบ่ออกเลย
ครูบาสิทธิ์ครูบาสิทธิ์หมูเลยหมูที่ยังดี
เออ นั่นแหละเออ
สิเป็นลม นะ โอ้จุดธูปวันนี้อลังการเลยวันดี โอ้พิสังเกตนะประเทศเนี่ยโอ้ยวันดีนี่เอง
ก็ดอกมาสอนเราข้าวเลย
ยังยังไม่มี
ด้วยพี่ยอด รักษาการขัดท่อยังไม่เสร็จอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
นะ รักษาการขัดท่อ
นะ หล่อเทียนแล้วให้ชดช่วงชัชวาลเด้อ เออ
กินอะไรอ่ะ
เออจะได้เฉิดฉาย โอแมนเชอะแชะได้หรอ ไม่ใช่เชอะแชะหรือเฉยชาเนี่ย ชดชงชัชวาล
อาจารย์ครับปลาพัดกิโลนะพัดกิโลครับปลา
พระวัดป่าถ้า ได้บวชอีกสองก็จะเป็นหกรูป เราก็ไม่ต้องไปเราอบรมอยู่นี่เอา เออทำเอกเดี๋ยวเราอบรมให้ มีตรีโทเอกหลายนั่นอยู่แล้วอบรมเสาร์อาทิตย์
ไม่คือ ไม่ถ้าจำสายนี้ต้องสอบที่วัดโบสถ์ครับ
ฮะ
ถ้าสมมติว่าจำสายนี้ต้องสอบวัดโบสถ์นะครับ
อะไร
สอบทำโทเอกเลย
ก็สอบแล้วทำเอกกันสิเออ
ครับ สอบที่วัดโบสถ์แล้วครับ
ก็มาสอบที่วัดโบสถ์อะสิ
ครับ
เออ หรือหรือไม่มั่นใจก็ไปสอบที่นู่น เอายังไง
ครับเดี๋ยวไปจำสาย
เออ แต่ถ้าสอบที่นี่ก็ให้สอบให้ได้นะอย่าให้สอบตกเยอะนะ
ที่วัดโบสถ์มีตัวช่วยนะครับ
ฮะ
ไม่ได้มาทำในธุรกิจคอตาย
อ่ะ
หาสอบไปเลย
เออ
เขาได้ค่าค่าตัวค่าหัว
เออ นั่นแหละ ที่ไหนก็มีข้าวหัวหมดแหละ
จากการที่ คนที่รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์
เอาเฉพาะเสาร์อาทิตย์แค่นั้นแหละสองวัน หลังจากทำวัดเย็นเสร็จแล้วก็ติวกันทุกทุกเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์
หมดแม่หมดแล้ว
ไม่เป็นไร
อันนี้ว่าแม่นเขาเขามาตั้งดีอย่าง
มาตั้งนั่นแล้วมันไม่มีมองตั้งปัญหามัน โค่นละเขาโค่นต้นโพปติ พากันแต่งแต่ละมืออื่น บิณฑบาตมาแล้วฉันแล้วก็พากันแต่ง อ้อมต้นโพน่ะ ไว้ก่อน เออ
โอ้เฮงๆรวยๆเจริญรุ่งเรือง
อ้าวครับมาแล้วถือให้ เอากับเขาบ้าง
เขาบอกว่าเที่ยว
เออ
อ๋อ เนทีเขา เรียนไม่ทันอีกสามปีให้ในท็อปสอบตกอีกสามปีก่อน รอเขาหน่อย
หนุ่มท็อปตี้หล่อเทียนพรรษา เออ อธิษฐานว่า นะ
เที่ยวเข้าหน่อยนะ
เออ ญาติโยมก็พรุ่งนี้ต้นต้นไปนะท่านไหนมีจิตศรัทธา มีเวลาก็แวะเวียนมาหล่อเทียนพรรษาเก้าต้นเก้าวัด เออ อาตมาทำเอาไว้เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้แวะมาทำบุญโดยไม่ต้องมารอวัน ทำพิธีเหมือนแต่เก่า คือถ้าเราพร้อมครอบครัวแวะมาทำบุญแวะมามาหล่อเทียนพรรษาแล้วก็พากันกลับ จะได้ไม่ต้องมาสุ่มเสี่ยงกับการแออัดกันอยู่แล้วก็เป็นโรคเป็นภัยโควิดโควิดอะไรเขานะ เราก็จะได้สะดวกสบายขึ้น วันนี้คณะสงฆ์ก็ได้ทำพิธีหล่อ เป็นปฐมฤกษ์ให้พวกเราเรียบร้อยแล้ว เทียนนี่ก็ คือคือค่อยๆหล่อกันไปเรื่อยๆคุณโยมนะเต็มเมื่อไหร่แล้วก็หยุดโดยเฉพาะถ้า เต็มก่อนก่อนที่จะเข้าพรรษาได้ยิ่งดีนะในช่วงเข้าพรรษาเราก็จะได้หล่อเพิ่มอีกเพราะปีนี้ สถานการณ์บ้านเมืองไม่ปกติอย่างนี้โรคภัยไข้เจ็บระบาดอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าแต่ละวัดต่างจังหวัดโดยเฉพาะวัดต่างจังหวัดเนี่ย จะมีเทียนเข้าพรรษากันหรือเปล่าอันนี้เราก็เป็นห่วงนะแต่ในปริมณฑลในเขตปริมณฑลกรุงเทพนี่ไม่ต้องห่วงหรอกก็น่าจะมีมันอย่างคลองแอนนี่ก็อาจจะมีนะแต่ที่พูดถึงเนี่ยเราเผื่อไว้ในวัดต่างจังหวัดนะ เพราะนั้นก็ ไลฟ์สดให้ท่านทั้งหลายดูนะได้แชร์ต่อๆกันไปใครต้องการอยากจะมาหล่อเทียนพรรษาก็แวะมาที่ คลองแอนนะคลองสามคลองหลวงปทุมธานีตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไป จนถึงเทศกาลเข้าพรรษานะคุณโยมประมาณเกือบเดือนนะ เออก็จะให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาทำบุญ อ่าก็แจ้งข่าวเจริญพรแต่เพียงแค่นี้แหละสาธุสาธุ